สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับรายการ Top Kids Variety รายการที่จะทำให้คุณนะคะ ได้พบกับเด็กๆที่น่ารัก และกิจกรรมดีๆ และไลฟ์สไตล์ของพวกเขา และเชื่อเถอะค่ะว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเขานะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมทุกคนอย่างแน่นอน และเขาจะทำให้คุณยิ้มได้ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ อ๋อไม่ต้องสงสัยนะคะว่าจี้กำลังมองหาใคร เพราะจี้กำลังมองหาน้องคนเก่งนี่เอง เรานัดกันไว้แล้วนะ อ๋อหรือว่าน้องจะอยู่ข้างในคะ งั้นเราตามไปดูข้างในดีกว่ากับช่วงคิดปริศนา มาเลย จ้าดาแล้วเราก็อยู่นี่แล้วค่ะ Sub Zero เมกะบางนา น้องที่จี้บอกเนี่ยอยู่ในนี้นี่เอง ตามมาเลยตามมาเลย เปิดเลย อ้าวเบรกกันแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องครีมน้องคนเก่งที่พวกเรากำลังตามหาอยู่ในช่วงคิสปริศนานี้นะคะ น้องครีมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ น้องครีมพันธิตาใจกล้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนป้วยหัวค่ะ
น้องครีมคะหนูอายุเท่าไหร่ลูก
6 ปีค่ะ
6 ปี หนูอายุ6 ปีทำไมหนูเล่นเก่งขนาดนี้ล่ะคะเล่นมานานหรือยังเอ่ย
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้เล่นมาปีกว่าๆเองนะคะแต่พี่จี้สงสัยจังเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นไอซ์สเก็ตล่ะคะ
ก็มันสนุกค่ะ
หรอคะ ฝึกซ้อมมาแค่ปีกว่าๆทำไมหนูถึงได้เล่นเหมือนมืออาชีพอย่างนี้ล่ะคะ
ก็ตอนแรกๆก็ล้มแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วค่ะ มีคนอื่นเก่งกว่าหนูอีกตั้งเยอะ
จริงเหรอน้องครีมถ้าอย่างนั้นพี่จี้ขอให้น้องครีมสอนเทคนิคพี่จี้บ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมมาเจอหนูแล้วบอกว่าดูจากรายการ Top Kids Variety หนูจะสอนให้ได้ด้วยไหมคะ ว้าน้องครีมใจดีจังเลยแต่ถ้างั้นตอนนี้ขอเวลานะคะให้น้องครีมสอนเทคนิคจี้ก่อนเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะไปน้องครีมบ๊ายบายบอกมือสองจุก <laughs> ไปค่ะ น่ารักจังเลยนะน้อง อย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณผู้ชม จีเนี่ยขอตัวไปเล่นสเก็ตกับน้องครีมก่อน อยากเล่นใจจะขาดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้านะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับพลอยในช่วงแวะมาแชร์ค่ะ หน้าฝนแบบนี้นะคะพลอยมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ หากหนังสือหรือตำราเรียนของเราเปียกฝน เราจะมีวิธีแก้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
วิธีที่ 1 ใช้กระดาษซับ ขั้นตอนแรกเอาผ้าขนหนูซับน้ำให้แห้ง เปิดหนังสือออกทีละแผ่น เอากระดาษชำระหรือกระดาษที่สามารถดูดซับน้ำได้ง่าย คั่นระหว่างหน้าหนังสือจนเสร็จ กระดาษที่วางคั่นหนังสือต้องไม่มีหมึกหรือสีที่จะละลายติดหนังสือนะคะ นำของหนักๆมาทับไว้ เพื่อช่วยรีดน้ำทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที จึงเปลี่ยนกระดาษซับใหม่ ทำไปเรื่อยๆจนหนังสือแห้งค่ะ วิธีที่ 2 ใช้แป้งเด็ก เปิดหนังสือออกทีละหน้า ใช้ผ้าขนหนูซับน้ำให้แห้ง นำแป้งฝุ่นสำหรับเด็กโรยลงไปที่กระดาษเกลี่ยบางๆ ทำตามข้อ 1 และข้อ 2 จนเสร็จทั้งเล่ม นำไปวางไว้ที่อากาศถ่ายเทที่ดี หาของหนักๆทับไว้ หนังสือจะได้พองให้น้อยที่สุดค่ะ วิธีที่ 3 นำหนังสือแช่ตู้เย็น นำหนังสือที่เปียกค่อยๆสะบัดเอาน้ำออก นำผ้าขนหนูค่อยๆซับน้ำอย่างเบามือ นำหนังสือใส่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น ใช้มือค่อยๆกดหนังสือให้เรียบ ถ้าเปียกหลายเล่มก็ทำแบบเดิม แต่ห้ามนำหนังสือมาซ้อนกันนะคะ ปิดตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง เมื่อนำหนังสือออกมาจากตู้เย็น หนังสือก็จะกลับสู่สภาพเดิม โดยไม่โก่งพองแม้แต่น้อยค่ะ
พี่ใหม่คะ
อุ้ย อุ้ย
พี่ใหม่มาที่นี่ได้ยังไงคะ
เออพี่ไมค์ตามกลิ่นมาค่ะพี่จีจี้ แหม
ไปค่ะน้องครีมนั่งค่ะลูก
เชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะน้องครีม
สวัสดีค่ะพี่ไมค์สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างกล้องนะคะสวัสดีพี่ช่างแต่งหน้าค่ะพี่ช่างทำผมนะคะน้องเด็กเสิร์ฟโต๊ะข้างๆนะคะและผู้ที่กินอยู่ข้างๆคะ
พี่ไมค์คะพี่ไมค์คะ พี่จี้ว่าพอดีกว่านะคะเดี๋ยวจะ
เอา
ครบหมดทั้งกองถ่ายนะคะ
<laughs> โอเค
พี่จี้เนี่ยสนใจของที่อยู่บนโต๊ะของเรามากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องครีม อ๋อพี่จี้รู้มานะคะว่าร้านซูชิฮานะเนี่ยตั้งอยู่ที่สาขาสวนหลวงร9ค่ะ
อืมแล้วน้องครีมมาทานที่นี่บ่อยไหมคะ
ถ้าคุณแม่ว่างอยู่แล้วค่ะก็ให้คุณแม่มา
โอ้ยดีจังเลยเนาะมากับครอบครัวด้วยอ่ะอุ้ยน้องครีมคะแต่ว่าตอนนี้พี่ไม้ทนไม่ไหวแล้วอะค่ะอยากจะกินมากเลยเดี๋ยวยังไงเราพูดคุยกันไปแล้วก็ทานไปด้วยดีกว่าไหมคะ
จี้ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีว่าอยากเชิญแขกคนพิเศษอะค่ะ
ใครอะคะพี่จี้
คือเขาเป็นคนสำคัญของที่นี่ค่ะ
อืม
ขอเชิญคุณบอลผู้จัดการร้านซูชิฮานะสาขาสวนหลวงร9ค่ะ
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบอลคะช่วยแนะนำให้จี้กับไมค์ได้รู้ทีค่ะว่าเมนูอาหารบนโต๊ะนี้เนี่ยมีอะไรบ้างน้องครีมก็จะได้รู้ด้วยค่ะ
ครับได้เลยครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเซตนิโกะซูชินะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับ มีกุ้งโดตะนะครับ ปลาฮามาจิครับ ปลาทูน่าครับ หอยเชลล์ครับกับปลากระพงญี่ปุ่นนะครับ ครับผม
น่าทาน
พี่ไมค์ใจเย็นก่อนนะคะ
ต่อด้วยชาโซบะนะครับ ตัวนี้เป็นชาโซบะ
ค่ะ
ทางร้านจะมีเฉพาะเดือนนี้เหมือนกันนะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เดือนเดียว เพราะว่าปกติทางร้านจะขายแต่ซูชิครับ ครับ ครับผมต่อไปเป็น ไข่หวานนะครับ เป็นไข่หวาน แล้วก็เซตปลาซาบะครับ พร้อมด้วยไข่ตุ๋นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเซตซาซิมิครับฮาเกะนะฮะ
อืม
มีทั้งปลาแซลมอนนะครับ
ค่ะ
ปลาซาบะครับ
ค่ะ
โอโทโร่ครับ ทูน่าครับ ครับผมแล้วก็มีกุ้งหวานด้วยนะครับ
โอ้ยบอกเลยว่าน่าทานทุกเมนูเลยอะค่ะพี่จี้
ก่อนอื่นถ้างั้น
น่าทานไหมครับ
เรา ลงมือกันเลยไหมคะพี่ไมค์
ดีค่ะพี่จี้ค่ะ
ครับผมทานอาหารให้อร่อยนะครับ
มาไหม
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
่ะ
อ่า
มาน้องครีมพี่จี้จัดการให้ค่ะ
ค่ะกินหน่อยเนาะ มาค่ะน้องครีม
Thank you เหรอ
โอ้โห
อะค่ะหนูใช้ตะเกียบได้ไหมคะใช้ไม่ได้
คำแรกนะเคม
ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะเขาจะกิน
เขาจะกินยังไงนะคะ
เอา เขาจะเอา
เขาไม่จิ้มหรือว่า
วาซาบิใส่เข้าไปข้างในเนื้อปลาแล้วก็จิ้มแค่โชยุ
อ๋อใน นี่เลย
เนี่ยเหรอ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียรสชาติปลา
ชิม
ขอชิมอันนี้นะคะ
ตักไม่ได้ใส่
ตัก ถ้าน้องไม้ตักเอ้ยถ้าน้องครีมตักอันไหนไม่ได้บอกพี่จี้นะคะ
อืม อืม
มีไข่หวานไหมคะ ครีมกินไข่หวานไหมลูก เอาปลาซาบะไหมคะ ใช่ค่ะ
พี่จี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
คืออะไรคะ
หอยเชลล์มั้งคะ
น้อง ใช่ไหม คืออาหารญี่ปุ่นไม่ควรใช้ช้อนส้อม
ใช่เพราะมันใส่ตะเกียบสะดวกกว่า
แต่ด้วยแล้วแต่ด้วยดูพี่จี้ทานไปแล้วกันนะคะ
ก็จะมีอันนี้น้องครีมคะหนูเป็นเด็กที่เก่งมากๆพี่จี้อยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมหนูถึงเลือกทำอะไรหลายๆอย่างขนาดนี้ล่ะคะ
มันสนุกค่ะ หนูมีละครที่หนูเล่นเองมาให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ
อืมจริงเหรอคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะน้องครีม
มันน่ากลัวนิดๆแต่ก็สนุกนะคะ
งั้นจี้ว่าเรานะคะไปติดตามการแสดงของน้องครีมกันค่ะว่าจะน่ากลัวนิดๆอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าไปกันเลยค่ะกับช่วง Last Story
โอเค
อ้าวน้องครีมไปไหนมาคะ
คิดว่าจะไปซื้อขนมแต่พอดีร้านปิดค่ะ
แล้วออกไปตอนไหนทำไมแม่ไม่เห็นเลย แล้วออกไปข้างนอกทำไมไม่บอกแม่ก่อน หึ น้องครีม น้องครีมแม่ยังพูดไม่จบเลย น้องครีม
ทำอะไรอยู่คะลูก
ดูการ์ตูนอยู่ค่ะ
หิวไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะ ทานอะไรเป็นพิเศษไหม ยายจะทำกับข้าว
ไข่พะโล้ค่ะ
น้องครีมเวลาหนูออกไปข้างนอกอ่ะหนูต้องบอกแม่หรือไม่ก็ยายนะลูกนะจะออกไปเฉยๆไม่ได้นะคะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็น้องครีมมาสิแม่เดินออกไปร้านค้าตรงเนี้ยแล้วเดินออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ได้บอกใครด้วยนะ
แปลก ตามปกติไม่เคยออกไปเล่นข้างนอกคนเดียว แล้ววันนี้ก็บอกอยากทานไข่พะโล้ตามปกติไม่เคยทาน บอกมันเป็นสีดำ
เจ็บหรือเปล่า
ครีม ครีม
เข้ามาเล่นกันในบ้านสิ
เราเข้าไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
เขาไม่ให้เราเข้าไป
ใคร เอาหายไปไหนแล้วล่ะ
น้องครีม หนูมองหาใครอยู่ลูก
พี่โตค่ะ
พี่โตใครคือพี่โตคะ
เขาพี่ที่ชวนหนูไปซื้อขนม
แล้วหนูไปรู้จักกับเขาได้ยังไง
ก็ตอนที่แม่ออกไปรดน้ำต้นไม้ หนูเล่นกับพี่เขา
แต่แม่ไม่เคยเห็นใครเลยนะ เห็นหนูเล่นอยู่ของหนูอยู่คนเดียวนะลูก ไหนไหนพี่โตล่ะ แม่ไม่เห็นมีใครเลย หึไปเข้าบ้านกินข้าวกันเถอะเนาะ ล้างเสร็จพอดีเลย แม่รู้จักเด็กชื่อโตไหม
โตเหรอ ไม่รู้จัก ทำไมมีอะไร
ก็น้องครีมมาสิบอกว่าเคยมีเด็กผู้ชายไหมที่บ้านเรา
ไม่นะ ตามปกติไม่เคยเล่นกับเด็กผู้ชาย
ได้จ้ะได้ ได้จ้ะ จ้ะจ้ะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ตอนเย็นๆเออได้ได้ พี่ส่ง
ให้ จ้าจ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าซื้ออะไรดีจ๊ะ
พอดีมีเรื่องจะถามหน่อยอะค่ะว่าป้ารู้จักเด็กที่ชื่อโตหรือเปล่าคะ
อ๋อไอ้โตอะเหรอมันเป็นหลานป้าเองน่ะมันเพิ่งถูกรถชนตายเมื่อปีที่แล้วอะมันชอบชวนเด็กแถวๆเนี้ยมาซื้อขนมมันไม่ทำอะไรใครหรอก
ตายไปแล้วเหรอคะ ถูกรถชน นี่ลูกหนูกำลังคุยกับคนที่ตายไปแล้วเหรอคะป้า
ต้องไปกลัวหรอกเด็กแถวเนี้ยคุยกับมันทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ครีมน้องครีมน้องครีมอยู่ไหนลูกน้องครีม
มีอะไรกันเสียงเอะอะโวยวาย
มานี่เลยมาหาแม่ มานี่เลย
โอ๊ย
มานี่เลยไหนเล่าเรื่องพี่โตให้แม่ฟังซิเล่ามาทั้งหมดเลย
พี่เขาบอกว่าที่พี่เขาอยู่มีขนมเยอะแยะ แล้วก็เพื่อนได้เล่นกันทั้งวันเลย พี่เขาชวนหนูไปอยู่ด้วย แล้วพี่เขาให้ตุ๊กตาหนูด้วย
ตุ๊กตาอยู่ไหนลูก
บนห้องค่ะ
แล้วหนูตอบพี่เขาไปว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าไม่ได้หรอกหนูต้องอยู่กับแม่กับยาย ไม่มีที่ไหนสนุกเท่าบ้าน
ดีแล้วค่ะแล้วตอนนี้พี่โตอยู่ไหนลูก
ไม่รู้ค่ะ
ดีละไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของแม่นะคะแม่รักหนูมากที่สุดรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวหนูค่อยเล่าให้แม่ฟังนะ ไปอาบน้ำกันนะลูกเนาะ
ดีค่ะหนูร้อน
พรุ่งนี้พาคิมไปทำบุญกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะแม่
แม่มั่นใจว่าความรักของแม่ จะปกป้องคุ้มครองลูกได้ ไม่มีสิ่งใดจะชนะความรักของแม่ได้
แม่ค่ะหนูระบายสีเสร็จแล้ว
เก่งจังเลยไหนแม่ขอดูหน่อย ไหนสวยจังเลย เก่งมากเลยอ่ะ
เละจังเลย
สีสวยสวย
สีส้มหายอะตรงนี้ อันนี้ไปไหว้พระก่อน แม่เด็กคนนั้นถือตุ๊กตาเหมือนที่พี่โตให้หนูเลย
แล้ววันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องคนเก่งของเราค่ะ น้องครีม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องครีม
และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ Sub Zero Ice Skate เมกะบางนา ซูชิฮานะสาขาสวนหลวงร9ที่มอบสถานที่สวยๆ งามๆ ให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้ค่ะ
พี่จีจี้เสร็จยัง
และต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่หลักของรายการเราค่ะ Top Model Thailand Kid Model Thailand Mozart Academy และก็สถานีโทรทัศน์ IPM อย่าลืมติดตามชมรายการของพวกเรานะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีที่ช่อง Party Channel 93 IPM ค่ะ
ไข่พะโล้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ มาโทษค่ะ นี่ก็อยากกินเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พี่ไมค์พี่จีจี้แล้วก็น้องครีมนะคะ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะจนกว่าเราจะพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาเลยก่อนกันเลย ไปติดตามเลยติดตามเลย